สวัสดีจ้า มากิน เมนูขี้เกียจอีกแล้วจ้ะบ่มีหยังบ่รู้จะกินหยัง กินเป็น ซีเรียลเป็นธัญพืชอีกแล้วจ้ะ อันนี้บุ๋มจะใส่ผลไม้ สิมีแอปเปิลมีเอ่อ สิมีแอปเปิลแล้วก็มี ส้มโออืมผิดนะ มะเขือเทศ แล้วก็สิมีใส่ กินซีเรียล กินธัญพืชอีกจ้ะ กินเมนูง่ายๆบ่ต้องคิดอย่างหลาย ลดความอ้วนบ่ต้อง บ่ต้องคิดแซ่บบ่แซ่บจ้ะ อย่าคิดเยอะ ถ้าคิดเยอะแล้วมันจะเลอะเทอะ มันจะอยากนู้นอยากนี้จ้ะ นม รสเก่ารสเดิมจ้ะ เขาอยากกินใส่อย่างได้หมดจ้ะแล้วแต่เราผลมงผลไม้ แต่ตามที่บุ๋มไปเบิ่งแล้วไอ้พวกซีเรียลที่ที่มันกินกับนมน่ะ แคลอรี่หลายจ้ะ แคลอรี่เพียบ ขนาดบอกแคลน้อยสำหรับบุ๋มก็ยังว่าแคลหลายอยู่จ้ะ โอ้ เต็มถ้วย งาขาวงาดำแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลนิดนึง สำหรับ เฮาเป็นคนที่บ่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำตาลเนาะ กินได้ นิดหน่อยอันนี้น้ำตาลมีนิดเดียวจ้ะ แค่ปลาแรมปลาแรมแทบจะไม่ไม่มีรสชาติหวานเลย นี่ ซื้อในเซเว่นนะจ๊ะ มีสามอย่าง มี ถั่วแดงมี ลูกเดือยแล้วก็มีข้าวโพด อยู่ในกล่องเนี้ยจ้ะธัญพืช คือเก่าแหละ อันนี้ ง่ายๆ เมนูสิ้นคิด บ่ต้องคิดอย่างไรมันมันเป็นมื้อเย็นนะจ๊ะ มื้อตอนแลง คนให้มันเข้ากันนิดนึง มาเด้อจ้า ผลไม้ทุกอย่างที่ใส่นี่ก็ส้มส้ม ไม่มีที่ติ ความหวานไม่มี ผมซื้อจากเซเว่นทุกอย่างเลยนะจ๊ะ มาเลยจ้ากินแล้ว แต่สิว่าเป็นยังคนตลอด คนให้มันเข้ากันนะ ซึ่งจริงๆมันก็เข้าแล้ว แต่ยังคนอยู่บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน ส้มโอนี่ขมจ้ะ แซ่บดีนะจ๊ะ นี่อย่าง ส้มโอก็ขมขม บ่มีความพอดีจักอย่างค่ะเนี่ย แต่รวมๆก็โอเค มาเด้อจ้า ส้ม มื้อนี้ไปทำงานจ้ะ มันบ่คือเรากินใส่นมนะจ๊ะ มันบอกบ่ถือคือกันเพราะว่า เรากินกับนมอันนี้ มันบ่มีกลิ่นนมเลยจ้ะ มันมีแต่กลิ่นอัลมอนด์ ถ้าใส่นมจืดทั่วไปมันสิมีกลิ่นนมวัว อิ่มจ้ะมันเนี่ย มันจะอิ่มเร็วหิวเร็ว อืม มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน อิ่มจ้ะ พอละไว้กินอีก มันหลายเพราะว่าผมใส่ผลไม้หลายนำจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวไว้กินอีก แซ่บนะจ๊ะ มันบ่หวานหลาย แทบจะบ่หวานเลยจ้ะ ถ้าเราบ่ใส่เอ งาขาวงาดำกับน้ำตาลน่ะบ่มีความหวานเลยจ้ะ ผมก็ลาแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอิสานบ้านน้อยให้บุ๋มหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ